สอง อ ลดโลกร้อน ตอน กินให้หมด
โหอยากเข้าแล้วบ่เฮ้ย
ไปแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย เรื่องมาก
บ่ท่าบ้าบ่ท่าบ้าไปร้านอื่น โหผมท่าบ่เฮ้ย
ชิ้นอย่างแหวนในสามรอบก็ได้ลุงหายาเข้ากี่ร้านเนี่ย
เออบะกินก็กินบะ ล้ำบ่เฮ้ย
เข้ายิ้มล่ะ กี่บอกว่าอยากเข้า
หาอยากกินลาบอยากกินลาบเข้าใจก็ลาบ
หอมแล้วก็ตัวไปทำร้ายโลก
คิงอย่างคิง
เพราะเศษอาหารที่กินเหลือเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเอาไปทิ้ง แล้วมันก็จะบูด แล้วมันก็จะปล่อยก๊าซมีเทนเนี่ยขึ้นสู่อากาศ เนี่ยเกิดภาวะโลกร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคิงควรกินข้าวให้หมด เพื่อช่วยกันลดโลกร้อน เข้าใจก็
Okay.
เออเข้าใจเข้าใจเอาเป็นว่า คนฮักเราฮ้อนนะคิง เอาเข้าไปกินสองจานเลยเดี๋ยวหาไปหาอันอย่างขาวๆเย็นๆกินก่อนดีกว่า
แค่เปลี่ยนพฤติกรรม ก็หยุดโลกร้อนได้แล้ว